แฟนผมอยากเห็นหน้าพี่อยู่เลยพี่ผมอยากเห็น
โอกาสหน้ามาเลยครับมาเลย
ได้เป็นไงเชิญเรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญเลย
พอเพียงเกษตรแบบ
มาแบบครอบครัวก็ได้
ได้หมดแคมปิ้งได้นะพี่นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวหน่อยจะเปิดเป็นเลยนะเป็นลานแคมปิ้งนะ
เป็นโฮมสเตย์ไปเลย
โฮมสเตย์
cooking อะไรครับ
กิ้งกระดินครับ
คงน้ำปลาคงไม่หกแบบ
ดักเดอะดัก
เชื่อเองกับมือครับ
เฮ้ยไปเชื่อดิมันตายธรรมชาติ
หยองดิอย่าหยองดิ
เอาดิ
เลือดแดงอ่ะ
เอา
เฮ้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ว่าอะไรครับเชฟ
วันนี้เราจะลาบเป็ดกันครับ
ลาบเป็ด
ครับ
เชฟไปวัตถุดิบลาบเป็ดครับ
ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยเป็ดต้มครับผม
เป็ดอยู่นู่น
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวตั้งเสร็จแล้วก็ถ่าย
เดี๋ยวติดเหลือง
โอ้ยไงครับคั่วเองด้วย
ต้องคั่วเองครับหอม
หอมติดมือ ไปเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบลาบเป็ดกันครับ
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวบ้างเถอะ
นี่ไงมืออาชีพครับผม
ไม่ได้กินรสที่
แม่ ของแท้
ขึ้นไปอีกรอบล้มจริง
ทำอะไรครับพี่
เก็บมะนาวครับ
เก็บมะนาวเหรอขอเจ้าของเขายัง
ไม่ต้องขอครับซิล
ซิล
หมวดซิลหน่วยซิลเอ้ยลูกมันยังเล็กอยู่อ่ะ
ไงเพื่อนนี่ใหญ่เบิ่มเทิม เต็มถุง แท้เนี่ยแบบในสวนสดๆเลยครับ โอ้ โอ้ นี่ ยอดเลยลูกพี่ เต็มถุง ไปเพื่อนไปดูกันตามมาตามมา เร็ว โอ้ยตรงนี้เป็นดงเลย
นี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ไม่รู้มันสุกมันได้หรือยังก็ไม่รู้นะ อุ้ย โอ้ย โอ้ย เยอะจริง นี่
เป็นน้ำเหี้ยอะไร
นี่เลย นี่เลย ยอด มา พอยังผมพอแล้วเอาอีกป่ะ
เอาอีกมาไปเลยมาแบ่งกันด้วย
โอ้
เอาอีกเยอะๆเออนี่ใกล้ๆมือหน่อยดึงไว้หมด
ใหญ่อะ เยอะมากอะดินมันดีมากเลย เก็บบนลูกเล็กลูกน้อย เขาปล่อยทิ้งนะเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเยอะ
ดึงไปเยอะเลยไปแบ่ง
เขาขายที่ร้านเขาเปล่า
ไม่ขาย เขาบอกแล้วไม่ขาย
นี่เลยลูกนี้เลย พอแล้วถ่าย เขารู้แล้วว่าเก็บมะนาวไปเพื่อนเดี๋ยวไปทำลาบเป็ดต่อ let's go
ผมจะทำเป็ดถอดเสื้อครับ
เป็ดถอดเสื้อนะครับ
เมนูวันนี้เป็ดถอดเสื้อ เนี่ย
เมื่อกี้ผมแนะนำไอ้เป็ดอันนี้ไปแล้วนะพี่มาเป็ดถอดเสื้ออีกแล้วงงกันตอนนี้คือจะกินเลยวะเนี่ย
เมนู
เป็ดตายเองนะพี่นะตายธรรมชาตินะ
ตายธรรมชาติ เพราะว่าอันเนี้ย
ครับ
ป่วยตายครับ
ป่วยตายเราก็เลยเอามาอย่าให้มันแบบว่าเขามีประโยชน์กับเรานะพี่นะ เรามาทำ
ตอนแรกเราเช็คเป็นโควิด
มีว่าเชื่อ
หายแล้วกลับมาแล้วพี่ไปทำไมครับผม
Moments later.
สวัสดีครับ
อันนี้ทำทุกอย่าง
เรียบร้อยแล้วครับ เมนูอาหารวันนี้
ทั้งจับ
ต้องอะไร
พี่โจ๊กครับพี่โจ๊กทำอะไรครับพี่โจ๊กครับประธานโจ๊ก
ตอนเนี้ย
เอาจี้ไปเลยจี้ให้ไหม้ไปเลย
ขั้นตอนเลย
ตอนนี้ขั้นตอนคือเราจะทำเมนู เป็ดอบครับแต่ที่
แกง
ไก่เอามะเขือหน่อยไหม
ได้
ใส่มะเขือแจ๋วเลยนะ ชิมก่อนชิมก่อน
ข้ามไปเลย
มาแล้วจ้า ไก่คั่วกลิ้ง
โอ้ยเยี่ยมกูแดกไปลองไปเอา
โอ้ยดีกินตูดไก่
แดงเถือกเลยตัดไอ้เหี้ยแดกเข้าไป
เอาไม่นานจริงว่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ทั่วไทย
อยากให้ผมเยอะจังหวัดไหนก่อนพิมพ์มาเลยครับ
อยากให้ผมเหยียดจังหวัดไหน พิมพ์มาเลยครับยอดไลค์เรารอคุณอยู่
ของแท้อันนี้ของแท้ เดี๋ยว
ใจเย็น
ลาบเป็ดครับผมลาบเป็ด
ยิบที่พี่ต้นอ่ะแอบพี่
อยากกินเพื่อนๆอยากกินเป็ดซอยจุอะครับเป็ดซอยจุ เป็ดซอยจุ เออไอ้เชื่อลืมเลยเป็ดซอยจุ
คนที่เขาไปญี่ปุ่นไปโอกินาวาไปฮอกไกโด เขากินเป็ดกันนะครับ
เป็ดซอยจุ
ส่วนที่อร่อยที่สุดคือตูดเป็ด
ให้พี่โต้งกินเนี่ยไม่ยอมกิน
ใช่
วิดีโอยังได้ถ่ายคลิปยัง เย็นตัวท้าย
เฮ้ยได้เย็นเย็นโดนหมดแล้ว เดี๋ยวจะโดนใส่ข้างหลัง
โอ้ยเด็กเว้น
ผม
บ้านพอเขากินปอดคาโคง
ขาโคง ขาโคง
เอามาพี่โก้มา
ปอดขาโคง
พี่โก้มาเร็ว
ปอบคาโคง
ปอดขาโคง
อันนี้คือโครงเลย
โครงเป็ดครับ
ปอดขาโคงนะครับอันนี้ปอดขาโคง
อีแหลกเจอต้นแดกทุกอย่างครับผม
Moments later.